อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดชลบุรีนะครับนี่ สวนสับปะรดนะครับ กำลังขึ้นอยู่ ก็เป็นการขึ้นสับปะรดครั้งแรกนะครับของผมนะ ก็เมื่อกี้ไปที่ลงมาต้องไปซื้อไม้นะครับไม้ตรงสองมัดนะครับผมแล้วก็มาตัดให้มันพอดีกับคอกนะ แล้วก็ วิ่งมาที่ไร่นี้เลยนะครับผมก็มีคนพามาเนาะ ก็ชั่งรถเรียบร้อยสองตันสี่กว่านะครับน้ำหนักรถนะ สองตันสี่กว่าก็ สับปะรดน่าจะสามตันกว่านะครับ โอเคก็เดี๋ยว กำลังขึ้นอยู่นะครับนี่กำลังขึ้นอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนขึ้นกันดีกว่า ไปดูคนงานขึ้นกันดีกว่าครับผม อ่ะนี่นะครับนี่ก็เป็นคนเรียงนะครับนี่ เรียงเป็นตรงเป็นตรงไปนะครับ
เขาหายไปเติมของเขาสิ
เดี๋ยวมีคนลงมาเติมมึงไปตามยอดเย็บ
ยอดเท่าไหร่ สี่ร้อยลูก
นี่นะครับผม คนแบกนะครับ ก็จับใส่ตะกร้ามาเรื่อยนะครับ จับใส่ตะกร้ามาเรื่อย หยิบใส่ตะกร้ามาเรื่อยนะครับผม อ่าอย่างเซียนอย่างเซียน ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> ไม่เข้าแล้วครับผม โอเค อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็แบกมาใส่รถเราเนี่ยมีคนเรียงอยู่สองคน นะครับผม รถเราก็มีพาเลทด้วยนะเพราะว่าเราต้องใส่หอมนะครับ อ่า นี่ บรรยากาศ ในป่าในเขานะครับผมก็สับปะรด โยนใส่อย่างเทพนะครับโยนใส่ตะกร้า โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ กำลังเรียงอยู่ไปขอนแก่นนะครับชลบุรีไปขอนแก่นนะ เราอยู่ที่อำเภอศรีราชาตอนนี้ไปขอนแก่นนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวให้เขาทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้สักครึ่งคันเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ
Two hours later.
อ่ะตอนนี้เราก็มาขึ้นที่โรงแทนนะครับนี่ จากสวนนั้นมาได้ตัน ได้ตันสองนะครับหมดสวนก่อนนะครับเขาก็เลยให้มารอที่โรง ก็มารอที่โรงก็สักพักหนึ่งแล้วประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับเขาก็เอามา ถอยให้นะครับมาถอยให้ที่โรงเลยนะครับผมนี่ก็บรรยากาศ ก็เอาไปทั้งหมด สามตันสามนะครับทั้งหมดนะ ก็นี่กำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นอยู่ครับผม ช่างใส่ใส่เข่งแล้วก็ช่างเลยนะครับ ลงก็ติดถนนเลยนะครับ เข้าออกง่ายอยู่ ก็ดันเขาปักนะครับวันนี้ ดันเขาปักนะ ไปขอนแก่นนะครับ ดันเขาปัก ดูคุณปู่นะครับนี่ ใส่คอสิบสี่นะคุณปู่นะ คุณปู่ใส่คอสิบสี่นะ เออคุณปู่ <laughs> แน่นอน ก็เดี๋ยวไปเจอกัน บนเขาบนเขา ก็เดี๋ยว พอขึ้นเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวถ่ายตอนขึ้นเสร็จให้ดูนะครับ ผูก ผูกเชือกคลุมผ้าอะไรให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวถ่ายตอนขึ้นเสร็จให้ดูว่ารูปร่างเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาขึ้นเหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกครั้งแรก โอเค เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ ตอนจะขึ้นเขาปักเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย สับปะรดนะครับ สับปะรดชลบุรีนะ ไปขอนแก่นนะครับผม นี่ก็เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ
ไปทางใต้ จากนั้นเลี้ยวซ้าย
สามตันห้านะครับผม สามตันห้านะ ก็เข้าตีสองนะครับ ก็สบายสบายนะครับ เข้าตีสอง
ไปทางใต้ จากนั้น
ตีสองนี่สบายสบายเลย
เลี้ยวซ้าย
ค่อยๆไปก็เดี๋ยวไปเจอกันบนเขาปักต่อนะครับ ไปเจอกันบนเขาปักเลย นะฮะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ ไว้เจอกันนะครับผม
Two hours later.
อ่ะ นี่นะครับผม เนินแรก เขาปักเนินแรกนะครับ ผมก็ขึ้นเกียร์สามนะ เกียร์สามยาวๆครับ ก่อนจะไปเจอเนินสี่กิโลก็ต้องเจอเนินนี้ก่อนนะครับ โอเคพ้นแล้ว อ่ะเนี่ยครับ อันนี้ของจริงนะครับผม เกียร์สามยาวๆ มันจะเป็นจุดเหมือนว่า จุดจดเวลาของรถใหญ่นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาปักมันก็สบายแล้วนะครับ เป็นสี่เลนหกเลนแล้ว แต่มันเป็นเนินยาวเฉยๆนะ เกียร์สามก็ขึ้นได้นะผมของ สามตันกว่าสี่ตันเงี้ยสบายนะ แต่ถ้าเป็นฝั่งโน้นฝั่งขาฝั่งขามาก็จะลงอย่างเดียวนะครับ อ่านี่ก็เป็นอุโมงค์ อุโมงค์ทับลานนะครับ นี่ อุโมงค์นี้ก็เอาไว้สัตว์เดินข้าม นะ ก็ ถึงตรงนี้ก็ ยังไม่มีเนินสูงเท่าไหร่นะต้องไปรออีกทีหนึ่ง ประมาณสักสิบกว่ากิโลเนี่ยครับน่าจะถึงโอเคเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกเนินหนึ่งเลยครับผม
Two hours later.
อ่ะตอนนี้เราถึงเนินแล้วนะครับผม ระยะทางเนิน นะครับ ทั้งหมดหกกิโลนะครับเนินเนินนี้นะ หกกิโลนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องใช้เกียร์ น่าจะเกียร์สามนะ เกียร์สามก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับผม ผมลองเกียร์สี่ดูก่อนนะ เกียร์สี่ไม่ไหวแล้ว เกียร์สามรอบประมาณสักสองพันถึงสามพันนะ ใช้ได้ครับผมไปเรื่อยๆ โอเคครับผมก็ ให้เสียงมันบรรยายแล้วกันนะครับผม นี่ก็สุดทางสุดเนินนะครับ ก็ผมก็ขึ้นเกียร์สามนะ เกียร์สามยาวๆครับผม รอบประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะ ไปได้เรื่อยๆครับผม โอเค ไว้เจอกันข้างล่างเลย
Two hours later.
อ่านี่นะครับผมก็ หกโมงเย็นนะครับ มาถึงโคราชก็แวะ ตลาด เซฟวันนะครับ ตลาดเซฟวันนะ เรามานั่งกินข้าวนะครับ งานไม่ด่วนเราก็แวะได้นะครับผม ตลาดใหญ่มากนะครับ ตลาดเซฟวันโคราชนะ ก็ เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยว เดินดูนั่นดูนี่นิดหน่อยครับ ลงของตีสองก็ ประมาณสักสองสามชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน ขอนแก่นเลยครับผม
Two hours later.
อ่าครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมไปถึง ตลาดรถไฟขอนแก่นตอนเอ่อสองสามสามทุ่มนะครับ แล้วก็ ลงของตอนตีสองนะครับ เสร็จประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ แล้วก็ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับ เพราะว่าง่วงมากนะครับ แล้วก็ พอลงของเสร็จปุ๊บตีสี่ครึ่งผมก็ต้องรีบมาที่ ร้อยเอ็ดนะครับ นี่มาขึ้นหอมนะครับ นี่ ก็หอมมันก็เป็นงานประจำของคิวผมอยู่แล้วนะ สับปะรดก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยดีครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ปลอดภัยดีนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทำให้ดูเรื่อยๆนะ โอเคครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ